ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญหลวงพ่อกวย เหรียญจตุรพิธพรชัย วัดเขาใหญ่ จัดสร้างปี 2518 โดยนายเรียนหนุ่มดี พัสดีเรือนจำจังหวัดอยุธยาสร้างเป็นชุดมี 9 เกจิ สร้างเกจิละ 5,599 เหรียญ เหรียญนี้สร้างเสร็จได้นำไปให้เกจิเจ้าของเหรียญปลุกเสกก่อนเวลา 1 เดือนเศษ จากนั้นได้ทำพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งที่วัดหอรัตนตรัย หรือวัดจีนที่อยุธยา พิธีพุทธาภิเษกเกจิเจ้าของเหรียญมาทุกองค์ เว้นหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคไม่ได้มาเพราะชราภาพมาก และทางพิธีได้นิมนต์หลวงปู่โต๊ะมาร่วมปลุกเสกด้วย จัดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยที่น่าใช้มากๆ ประสบการณ์สูงมากใช้ทำน้ำมนต์ได้ดีมาก มีคนเคยอาราธนาตัดลุงขาดมาแล้ว ลักษณะด้านหน้าหลวงพ่อกวยครึ่งองค์ด้านหลัง บรรจุคาถาอปัจจคะ อันทรงคุณศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเท่า วัดคังข่าวเหรียญนี้หลวงพ่อกวยได้รับเหรียญมาแจกส่วนหนึ่งที่เหลือ หลวงพ่อได้นำไปฝังในเสากุฏิของ ตึกชุดตินทโล แสดงว่าเหรียญนี้ไม่ธรรมดาครับ หลังจากพุทธาภิเษกเสร็จมีนักเลงท้องถิ่นในพื้นที่พูดคุยกันว่าจะขลังแค่ไหนกันวะ ปรากฏว่าคำพูดนี้ได้ยินไปถึงนายเรียน ทำให้นายเรียนนำความนี้เข้าปรึกษาครูบาอาจารย์ในพระอุโบสถว่า จะทำอย่างไรดี เพราะเป็นที่ทราบกันว่าสมัยนั้นการลองของนิยมกันมาก เช่นเอาปืนยิง เพราะต้องการทดสอบพุทธคุณในวัตถุมงคลนั้นๆว่าดีจริงเพียงใด ถ้าสมมติว่ายิงออกหรือเหรียญโดนยิงทะลุ ทุกอย่างทำมาเป็นอันจบกัน ซึ่งในเวลานั้นครูบาอาจารย์ที่พรรษาน้อยไม่กล้าออกความเห็น จึงสงบนิ่ง เพื่อให้ท่านที่พรรษาสูงกว่าปรึกษาและตัดสินใจกัน ระหว่างนั้นหลวงพ่อกวยท่านได้ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกรูปว่า กระผมอาสา หลังจากนั้นท่านจึงนำเหรียญรูปเหมือนของท่านติดตัวไปด้วยหนึ่งเหรียญออกไปนอกพระอุโบสถ แล้วพูดขึ้นว่า ใครจะเอาไปลองบ้าง ปรากฏว่านักเลงคนหนึ่งขออาสาเป็นผู้ทดสอบ และได้นำเหรียญดังกล่าวไปยิงที่หลังพระอุโบสถ ปรากฏว่า แชะแชะแชะ และได้นำเหรียญมาคืนหลวงพ่อกวยท่านพร้อมขอขมาท่าน พอชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวประจักษ์ในพุทธคุณและเริ่มบอกปากต่อปากไปในวงกว้าง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ